เร็วเร็วดิ เร็วสิ
คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย
โอ้พี่ทำไมพี่ไม่ดูช่องคู่รัก 5G ล่ะคลิปสนุกสนุกใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ จริงดิ
นี่ เฮ้ยนั่นพี่ฟู่นี่หว่า
ฟู่ไหนวะ
ฟู่ที่แสดงสะท้อนสังคมไง น่ะพี่บิวกับพี่บีมก็มานะน่ะ เฮ้ย พี่แต้มพี่คอมพี่นัทเฮ้ยมากันทั้งกองเลย
ขอลายเซ็นหนะครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้
ถึงแล้วเหรอ
ผมส่งพวกคุณได้เท่านี้นะ เพราะว่าทางที่พวกคุณจะไปอะรถมันผ่านไม่ได้
ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็รบกวนคุณมากพอแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
ระวังตัวด้วยกัน
โอ้ยร้อนร้อนร้อนให้มันร้อนอย่างงี้วะโอ้ย เอา ไหน เอามาดูดิ
โอ้ย โอ้ย
มีอะไรกินบ้างเนี่ย โอ้ยมีแต่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย น้ำ
เฮ้ยทำไมกินหมดเลยอ่ะฉันเอาไว้กินยามจำเป็นนะเว้ย
ก็นี่ไงจำเป็นทำไมอ่ะฉันหิวน้ำแล้วมันกินไม่ได้เหรอ
รู้ไหมว่ามันหายากอ่ะแล้วจะไปหาได้จากไหนอีกเนี่ย
กินน้ำแค่นี้เป็นบท
ทำไมไม่เอามาเองอ่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันละนี่ของพี่ยังมีอยู่เอาของพี่ไปก่อนแล้วกัน
โอ้ย ทำไมพี่ต้องปกป้องคนเห็นแก่ตัวแบบนั้นด้วยอ่ะ
ถึงเขาจะเป็นคนไม่ดียังไงเนี่ยเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา ยังไงก็ต้องช่วยเขา
แต่ว่า
เอานะ เรารีบไปหาที่พักกันเถอะนี่ก็ใกล้ค่ำละ ไป
โอ้
ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะเดี๋ยวเราของวางแผนไว้ก่อนแล้วกันนะ
ปลอดภัยแน่นะ พวกแกรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นถึงลูกเศรษฐีระดับพันล้านฉันเนี่ยจนพวกซอมบี้พวกนั้นน่ะกัดไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าพ่อฉันรู้ว่าฉันเป็นอะไรไปเนี่ยพวกแกโดนหนักแน่
ก็บอกให้พ่อแกมารับเลยดิบอกให้พ่อแกเนี่ยส่งฮอมารับเลยจะได้ไม่ต้องมาแย่งข้าวแย่งน้ำคนอื่น
ใจเย็นก่อนนะบิว เขาจะเครียดหรืออาจจะกลัวอยู่ก็ได้ปล่อยเขาเถอะ เดี๋ยวพี่ไปหาของใช้จำเป็นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่กลับมา
ได้ค่ะระวังตัวด้วยนะ
นี่มึงจะข่มขืนผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่นะพี่มันจะกินฉันน่ะมันเป็นซอมบี้ไปแล้วแน่ๆเลยอะ
โอ้จุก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 
ทำไมซอมบี้มันพูดได้อ่ะ
ผมไม่ได้เป็นซอมบี้ผมก็หยอกเล่นเฉย
แล้วทำไมคุณต้องแต่งตัวเหมือนซอมบี้ด้วยอ่ะ
อ๋อพอดีผมมาแสดงหนังสั้นน่ะแล้วก็ได้แต่งตัวเป็นซอมบี้พอดีผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าแต่งแบบเนี้ยซอมบี้ไม่สนใจเลย
นี่คุณเป็นดาราเหรอ
อ๋อ เปล่าครับผมแค่ตัวประกอบ
นั่งถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะไป
เดี๋ยว จากสภาพเนี่ยไปไม่ถึงปากซอยหรอกพวกซอมบี้มันมาเต็มเลยมาตามเสียงกรี๊ดของพวกคุณเนี่ย
เรา ทำไงอ่ะ
ผมมีวิธี ผมมีนี่ เครื่องสำอางครบชุดเลย ผมขโมยมาจากกองถ่ายน่ะ
อ๋อ มันจะได้ผลจริงๆแน่นะ
เชื่อผมเถอะหน้า มาค่อยๆย่อง
เฮ้ย แล้ว พวกมึงแต่งหน้ากันทำไมวะ
นี่แกไม่ใช่ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้บ้าเลยวะกูเนี่ยแค่หื่นเห็นผู้หญิงแล้วของมันคืน เอาผู้หญิงมาเดี๋ยวนี้นะ ส่วนพวกมึงสองคนเนี่ยไปไหนก็ไป แกนั่นแหละ ถอยไป
แต่มันมีอาวุธนะลูกพี่
พวกมึงสองคนเนี่ยอยากเป็นพระเอกมากใช่ไหม ได้ ช่วยกูด้วยกูมีเงินแล้วเว้ยช่วยกูด้วยไป ทำไมจ่ายว่าจนเกินกว่านั้นวะ